สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เมืองไทยสามร้อยหกสิบองศานะครับซึ่งอยู่ใน เอ็ม จี อาร์ หรือว่า Manager Online ให้ชื่อว่า ธนาธรพบแมวก้าวไกลนั่งพับเพียบค้าน เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับเริ่มต้นอย่างนี้ครับ จะเป็นเพราะว่าการหลุดปากแบบไม่ได้ตั้งใจพูดหรือเปล่า หรือเป็นเพราะว่ามีเจตนาอะไรแอบแฝงก็แล้วแต่นะครับ ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ยอมรับว่าไปพบกับทักษิณชินวัตร เป็นการพบกันที่เขตเศรษฐกิจพิเศษฮ่องกง โดยธนาธรเนี่ยอ้างว่าเป็นการพูดคุยกันเรื่องการเลี้ยงหลานไม่มีเรื่องการเมืองแต่อย่างใด นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งเคยเป็นหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ได้ให้สัมภาษณ์นายสรยุทธสุทัศนจินดาในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ มีอยู่ตอนหนึ่งธนาธรเนี่ยยอมรับนะครับว่าในช่วงก่อนการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมีโอกาสได้เดินทางไปพบกับทักษิณชินวัตรที่ฮ่องกงจริง ถือเป็นครั้งแรกที่ธนาธรยอมรับเรื่องนี้นะครับหลังจากที่มีกระแสข่าวลือสะพัดในช่วงเดือนกรกฎาคมมานี้ธนาธรบอกว่าเป็นปกติครับที่เราพบปะพูดคุยกับนักการเมืองทั่วไปแต่ก็ยอมรับว่าก่อนจัดตั้งรัฐบาลเสร็จสิ้นเนี่ยได้มีการพบปะพูดคุยกันจริง แต่คุยเรื่องชีวิตนะครับ อย่างเช่นชีวิตมีหลานแล้วเป็นยังไงบ้างซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ ไม่ได้ไปต่อรองเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลแล้วครับเพราะว่าผมเองเนี่ยไม่ได้มีตำแหน่งในทางการเมืองอาจจะโดนยุบพรรคก็ได้นะครับถ้าเกิดไปต่อรองเข้า คำถามที่ว่าธนาธรไม่ได้มีอำนาจเหนือพรรคก้าวไกลใช่หรือไม่ธนาธรตอบว่าอย่างนี้ครับ วันนี้เนี่ยผมภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่เห็นพรรคก้าวไกลเติบโตโดยไม่มีธนาธรและก็ไม่มีปิยบุตร ภูมิใจมากครับ อยากจะให้เป็นแบบนั้นแหละครับมันทำให้เราเห็นว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นสถาบันการเมืองนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งผมอยากให้เป็นแบบนั้นมากกว่า แต่ผมก็รู้สึกเสียใจ แล้วก็เจ็บปวดที่สุดที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลแต่ก็เข้าใจนะครับ เข้าใจข้อจำกัดของพรรคเพื่อไทยเขาดังนั้นเนี่ยถึงแม้จะเสียใจแต่สำหรับผมแล้วพรรคเพื่อไทยก็คือมิตรครับ และทางออกที่จะทำให้ประเทศไทยเจริญก้าวหน้าต้องมีพรรคการเมืองสองพรรคนี้นะครับฝากถึงเพื่อนในพรรคก้าวไกลแล้วก็แกนนำพรรคเพื่อไทยด้วยอนาคตของประเทศไทยอยู่ในมือคุณทั้งสองคน ผมไม่เห็นด้วยนะครับกับการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท เพราะผมเชื่อว่าถ้าหากจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนต้องทำให้คนเนี่ยมีรายได้สร้างความมั่นคงในการสร้างงานและก็สร้างอุตสาหกรรมให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันได้ ผมยินดีที่จะไปแชร์ข้อมูลเรื่องการใช้เงิน ห้าแสนล้านตามโครงการที่คิดขึ้นมานะครับอย่างเช่นน้ำประปาดื่มได้และการจัดทำระบบการจัดการขยะทั่วประเทศอย่างนี้เป็นต้น พันธมิตรระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเนี่ยจะเป็นพันธมิตรที่ทำให้ประเทศก้าวหน้าที่สุดและก็กลับมาเป็นประชาธิปไตย ผมพูดไปเมื่อวันก่อนก็ไม่ได้พูดถึงพรรคเพื่อไทยเลยนะครับเพียงแต่พยายามเสนอสิ่งที่อยากจะทำก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยคิดยังไง แต่พรรคเพื่อไทยก็คือมิตรครับแม้จะอยู่คนละฝั่งเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเราเป็นฝ่ายค้านก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน นี่เป็นคำพูดของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ คอลัมน์เมืองไทยสามร้อยหกสิบองศาบอกว่า เมื่อเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีกระแสข่าวว่านายธนาธรคนนี้แหละครับบินไปพบกับทักษิณที่ฮ่องกง เพื่อไปพูดคุยเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทย แต่ตอนนั้นเนี่ยคนในพรรคก้าวไกลและคณะก้าวหน้าออกมาปฏิเสธเสียงแข็งเลยนะครับว่าธนาธรไม่ได้ไปพบกับนายทักษิณตามที่มีกระแสข่าวแต่อย่างใด พรรณิกาวานิชซึ่งเป็นแกนนำคณะก้าวหน้าเธอบอกว่าอย่างนี้ครับ กระแสที่บอกว่าธนาธรเดินทางไปพบทักษิณเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้มีการปั่นข่าวกันเยอะเหลือเกินแต่ยืนยันได้ว่าเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ขณะนี้ธนาธรอยู่ที่เมืองไทยและก็อยู่ที่กรุงเทพมหานครนี่แหละ นี่เป็นคำพูดของ พรรณิกาวานิชนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยประเด็นนี้ ยังได้รับความสนใจจากนายสมชายปรีชาศิลปกุล ซึ่งเป็นอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อาจารย์สมชายเนี่ยได้โพสต์ข้อความเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในหัวข้อที่ว่าธนาธรต้องตอบคำถามกรณีซุปเปอร์ดิว โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับอาจารย์สมชายบอกว่า ในฐานะที่ผมเป็น voter คนหนึ่ง กรณีเกิดคำถามว่าคุณธนาธรเนี่ยไปร่วมเจรจาซุปเปอร์ดีลจริงหรือไม่ เป็นคำถาม ที่ต้องให้คำตอบอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าการนิ่งเงียบหรือการหลบหลีกไม่ตอบคำถามนี้เนี่ยจะสั่นคลอนต่อความเชื่อมั่นในแนวทางของพรรคต่อนักการเมืองที่ผู้คนเนี่ยคิดว่าจะแตกต่างจากพรรคการเมืองดั้งเดิม ในฐานะพลเมืองเนี่ยผมคาดหวังที่จะเห็นการทำงานการเมืองแบบตรงไปตรงมา ไม่ใช่การเล่นการเมืองที่ใช้การเจรจาแบบลับๆนอกจากสายตาของสาธารณะหากพรรคก้าวไกลจะไม่ได้จัดตั้งรัฐบาล หากคุณพิธาจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี หากข้อเสนอหนึ่งหนึ่งสองต้องตกไปเนี่ยก็ต้องทำให้เห็นนะครับว่าเป็นผลมาจากพลังอำนาจของฝ่ายอนุรักษ์นิยมและรัฐธรรมนูญที่วิปริต หากจะมีดีลลับระหว่างพรรคการเมืองอื่นๆนั่นก็เป็นแนวทางที่ไม่ควรต้องเข้าไปแปดเปื้อนด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้ไปก็ต้องปฏิเสธเอาให้ชัดเจนครับเพื่อให้ผู้คนเนี่ยมั่นใจว่าแนวทางการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยยังคงเดินไปอย่างโปร่งใสแต่ถ้าเกิดไปจริงก็ต้องอธิบายให้ได้นะครับว่าอะไรคือเหตุผลอะไรคือเป้าหมายของการเจรจา แน่นอนละครับถ้าเห็นว่าเป็นจังหวะที่ก้าวผิดพลาดไปเนี่ยควรจะต้องยอมรับแล้วก็เป็นบทเรียนต่อไปในภายภาคหน้านะครับ นี่เป็นความเห็นของสมชาย แน่นอนละครับ เมืองไทยสามร้อยหกสิบองศาบอกว่าความเคลื่อนไหวของธนาธรที่เคยมีข่าวไปพบกับทักษิณในช่วงที่มีการจัดตั้งรัฐบาลก็ตาม และมีพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำในเวลานั้นก็ตาม หลายคนนี่รับรู้นะครับเพียงแต่ว่ามีการปฏิเสธมาโดยตลอดจนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงแกนนำรัฐบาลเป็นพรรคเพื่อไทยเรื่องก็ค่อยๆเงียบหายไป อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าในเวลานี้เนี่ยพรรคก้าวไกลแม้จะเป็นฝ่ายค้านและยังประกาศว่าพวกเขาจะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุก แต่ว่าเท่าที่เห็นบทบาทในสภาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับไม่มีอะไรเลยที่จะไประคายฝ่ายรัฐบาลซึ่งนำโดยพรรคเพื่อไทยได้ไม่มีเลย หากจับสังเกตในเรื่องสำคัญอย่างนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยพรรคก้าวไกลยังไม่เคยมีท่าทีที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ จนแทบจะไม่มีใครออกมาพูดหรือออกมาวิจารณ์ใดๆทั้งสิ้นแต่มีก็เพียงแค่สิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคคนเดียวเท่านั้นแหละครับ ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์แบบเป็นเนื้อเป็นหนังหน่อยนอกนั้นเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่านั่งพับเพียบค้านกันเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะนายชัยธวัฒน์ตุลาธนซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคและเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ไม่เคยมีท่าทีรวมไปถึงพวกสสของพรรคก้าวไกลที่เคยทำเป็นปากกล้าในเรื่องอื่นแต่กับเรื่องนี้เนี่ยเงียบกริบ จนกระทั่งมาถึงวันนี้ วันที่ความลับเนี่ยแตกออกมา ทุกคนถึงบางอ้อแล้วครับว่าทำไมทั้งสองพรรคนี้จึงมีลักษณะเป็นการละครได้อย่างแนบเนียนไม่ต่างไปจากการแยกกันชั่วคราวแบบวินวิน เพราะอีกคนหนึ่งที่บอกว่านอนป่วยอยู่นอกเรือนจำอีกไม่นานก็จะพ้นโทษ ขณะที่อีกคนหนึ่งกำลังลุ้นเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมรวมไปถึงอีกไม่นานเนี่ยโทษแบนจากการถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองกำลังเดินไปเรื่อยๆจนเหลือเวลาอีกไม่มากสักเท่าไหร่นัก ซึ่งถ้าหากว่ามีการนิรโทษกรรมก็มีลุ้นแหละครับดังนั้นหากเทียบเคียงระหว่างคนสองคนที่ฮ่องกงมันอาจจะไม่ต่างไปจากเจ้าของคอกกำลังนั่งคุยอยู่กับเด็กๆหรือไม่ก็คุยกับบรรดาด้อมผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายมองโลกสวยตลอดเวลาอะไรประมาณนั้นแหละครับ